อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่ 61 หุบเขาเซ่อู่ หลังจากที่เย่เหวยกลับมาพร้อมกับน้ำทั้งสองต่างก็เปลี่ยนท่าที่ทำให้เหมือนปกติ แต่เงียบงันไม่พูดไม่จากัน ผ่านไปอีก2 วัน เย่เหวยยังคงอยู่ข้างเตียงของลินจือเหยียนคอยดูแลนาง ถึงแม้ในใจของลินจือเหยียนจะประทับใจ จนเกิดเป็นความรู้สึกในใจที่อ่อนไหว แต่นางยังคงแสดงท่าทีเฉยเมยต่อเย่เหวยเพื่อไม่ให้เย่เหวยคิดลึกซึ้งไปไกลกว่านี้2 วันผ่านไป พลังกายของลินจือเหยียนฟื้นฟูมาได้พอสมควร การพัฒนาก็เกินระดับก่อนหน้านี้มาก พี่ลินจือเหยียนข้าขอตัว เมื่อเห็นลินจือเหยียนฟื้นฟูแล้ว เย่เหวยบอกลาลินจือเหยียนลุกขึ้นแล้วออกไป เมื่อมองเห็นแผ่นหลังของเย่เหวยที่จากไปอย่างเงียบๆลินจือเหยียนคิดอยู่หลายครั้งที่จะเรียกเย่เหวยแต่ปากหนักพูดอะไรไม่ออก เห็นเย่เหวยออกไปจากเรือนแล้ว ไม่รู้ว่าทำไม ในใจของนางราวกับถูกมีดเฉือน ต้องร้องไห้อย่างเงียบๆทำไมข้าจึงเป็นคนของตระกูลนั้น ทำไมเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างข้าจึงไม่สามารถตัดสินใจได้ ข้าอยากเป็นเพียงสตรีที่เกิดในตระกูลธรรมดา เย่เหวย หวังว่าเจ้าจะไม่เป็นไร ต้องมีสักวันที่เจ้าจะประสบความสำเร็จจนทุกคนจะต้องหันมามอง ไม่รู้ว่าข้าจะได้เห็นวันนั้นของเจ้าก่อนที่ข้าจะกลับตระกูลหรือเปล่า พอเย่เหวยออกมาจากเรือนใจของเขาจึงเศร้าโศกัน แต่เพียงไม่นาน เขาก็ดูเหมือนจะตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ จึงเดินเร็วขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งแน่วแน่ขึ้นเรื่อยๆ ก้าวเท้ายาวอย่างกระฉับกระเฉงไปทางเรือนเชียนหลง แม้เบื้องหน้าจะมีขวากหนามอันตรายก็ไม่อาจขวางทางเดินของข้าได้ ข้าจะขจัดทุกขวากหนาม แล้วทำให้ความฝันในใจของข้าประสบความสำเร็จ ความฝันของเย่เหวยมีมากมาย เกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับตระกูล และเกี่ยวกับหลินจือเหยียน เย่เหวยแงนหน้าขึ้นมอง เห็นเพียงดวงอาทิตย์ที่เส้นขอบฟ้าตัดผ่านเมฆครึมส่งแสงลงมายังโลก ดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่างทุกสิ่ง ไม่สนใจสายตาของสตรีที่เรือนชิงหลวน เย่เหวยเดินผ่านถนนเล็กๆกลับเรือนเฉียนหลงและปิดประตูฝึกฝน ช่วงเวลาสั้นๆนี้ สำนักหนานซิงเกิดเรื่องมากมาย ข่าวของเย่เหวยที่กลายเป็นศิษย์ผู้สืบทอดของปรมาจารย์อี้ ได้กระจายไปทั่วทั้งสำนักหนานซิง ทำให้ผู้เรียนต่างเดือดพล่านไปด้วยความตื่นเต้น ศิษย์ผู้สืบทอดของปรมาจารย์อี้ ทั้งสูงศักดิ์และน่าสรรเสริญ พวกเขาได้ยินว่า เย่เหวยเป็นเพียงผู้ฝึกตนหนึ่งดาราในชั้นเรียนขั้นต้น สิ่งนี้จึงกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเขา ให้ผู้ที่กำลังยอมแพ้ในเส้นทางจอมยุทธได้มีใจฮึดขึ้นสู้ แต่นอกเหนือจากคนเหล่านั้น มีเซี่ยวฉีที่ทุกข์ยากที่สุด ใครๆต่างรู้ดี เซี่ยวฉีกับเย่เหวยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีนัก ตอนนี้เย่เหวยได้กลายเป็นศิษย์ผู้สืบทอดของปรมาจารย์อี้ ผู้คนรอบข้างต่างพากันออกห่าง มีบางคราวที่บุตรจากตระกูลมีชื่อแอบหาเรื่องกับเซี่ยวฉี ก็เพื่อจะประจบประแจงเย่เหวย เมื่อก่อนเย่เหวยเป็นเพียงผู้ฝึกตนหนึ่งดารา เสี่ยวฉีจึงมักหาเหตุผลต่างๆนานามาแกล้งเย่เหวย ตอนนี้ก็ได้รับผลจากการที่ตัวเองก่อ ด้านตู้หมิงเจอในครานั้น ข่าวที่ตู้หมิงเจอไปทำลายห้องเย่เหวยได้แพร่กระจายออกไปทั่ว คนของตระกูลต่างอกสั่นขวัญผวา เงินชดเชย1 ล้านตำลึง ทำให้ตระกูลที่แข็งแกร่งอ่อนแอลงไปและทุกข์ยากอย่างมาก พวกเขาหวาดกลัวตระกูลเย่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเย่เหวย ครั้งนี้ยังไปทำให้เย่เหวยโกรธ ก็เท่ากับหาเรื่องใส่ตัวเอง สำหรับเรื่องนี้ ตระกูลตู้รีบจัดการให้ตู้หมิงเจอลาออกจากสำนัก พอตู้หมิงเจอกลับไปที่ตระกูล ก็ถูกลงโทษตามกฎของตระกูล แน่นอนว่าทำเพื่อให้เย่เหวยเห็น ห้องนอนของเย่เหวยที่ถูกตู้หมิงเจอทำลาย ก่อนที่จะกลายเป็นศิษย์ของปรมาจารย์อี้ อาจจะไม่สร้างปัญหานัก แต่ตู้หมิงเจอก็โดนลงโทษจนบาดเจ็บหนัก ต้องนอนหยอดน้ำข้าวต้ม ตระกูลตู้กลัวปรมาจารย์อี้เป็นที่สุด แต่เดิมคิดว่าปรมาจารย์มู่จะออกมาช่วยเหลือพวกตน แต่กลับไม่มีข่าวคราวของปรมาจารย์มู่ ทุกคนในเมืองจิงเย่จึงได้เข้าใจ แม้จะมีสถานะเป็นปรมาจารย์อัครเซียนเหมือนกัน แต่ปรมาจารย์มู่ยังเทียบกับปรมาจารย์อี้ไม่ได้สักครึ่ง เย่เหวยหันมามุ่งอยู่กับการฝึก ข่าวเหล่านี้ล้วนเป็นเฉาหนิงที่มาบอกเขา เพราะได้บารมีของเย่เหวย เพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของเย่เหวยอย่างเฉาหนิง ตอนนี้ต่างก็มีบุตรจากตระกูลมีชื่อมาตีสีด้วย บ่อยครั้งมักจะมีผู้คนนำยาตันจำนวนหนึ่ง หรือสิ่งของหลากหลายมาให้แก่เฉาหนิง การพัฒนาของเฉาหนิงจึงยกระดับขึ้น แต่เมื่อเทียบกับความเร็วของเย่เหวยยังถือว่าช้ามาก ผ่านไปหลายวัน เย่เหวยยังคงหมกมุ่นอยู่แต่ในเรือน มุ่งมั่นฝึกฝน ไม่รู้ว่าปรมาจารย์อี้จะหาย่าวิญญาณแห่งสวรรค์เจอหรือไม่ เมื่อคิดถึงเย่ชง เย่เหวยก็เศร้าใจ พอเย่เหวยฝึกฝนเสร็จแล้วกำลังจะลุกขึ้น ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้นมาจากด้านล่าง เย่เหวยเปิดประตู ตอนที่เห็นว่าคนมาคือใคร เย่เหวยก็อึ้งตะลึงงัน พี่จือเหยียน เย่เหวยอึ้ง เมื่อเห็นลินจือเหยียน เย่เหวยจึงรู้สึกเก้ๆกังๆทำไมไปต้อนกลับข้าแล้วหรือ ลินจือเหยียนที่ยืนอยู่ยิ้มหวาน ราวกับลืมเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้จนหมดสิ้น ไม่ใช่แน่นอน ทำไมถึง เย่เหวยรีบส่ายหัว มองหลินจือเหยียนที่มาหาตัวเอง ในใจมีความสุขเปี่ยมล้น หลินจือเหยียนมองระหว่างคิ้วของเย่เหวยที่ทั้งเหนื่อยล้าและง่วงซึม คิดในใจว่า หลายวันนี้เย่เหวยจะต้องพยายามฝึกฝนอย่างหนัก จึงรู้สึกประทับใจและพูดว่า เสี่ยวเหวย มีข่าวของย่าวิญญาณแห่งสวรรค์แล้ว จริงเหรอ มีข่าวของหญ้าวิญญาณแห่งสวรรค์ที่ไหน พอได้ยินคำว่าหญ้าวิญญาณแห่งสวรรค์ เย่เหวยก็ตาลุกวาว มีแสงแห่งความหวัง สีหน้าตื่นเต้น หญ้าวิญญาณแห่งสวรรค์เป็นความหวังเพียงหนึ่งเดียวที่จะปลุกเย่ชง เย่เหวยจะไม่รู้สึกตื่นเต้นได้อย่างไร
หุบเขาเซอู
หลินจือเหยียนมองสีหน้าที่กังวลและตื่นเต้นของเย่เหวยจึงรีบพูดขึ้นมา หุบเขาเซอูเหรอ อยู่ที่ไหน เย่เหวยขมวดคิ้ว หุบเขาเซอูสำหรับเย่เหวยแล้ว ไม่คุ้นเคยเลย แถมยังไม่เคยได้ยินมาก่อน
อยู่ทางเหนือของเมืองหางหยาน ดินแดนซื่อหลาง
หลินจือเหยียนมองเย่เหวย แล้วอธิบายต่อ
เมื่อครึ่งเดือนก่อน เหล่าผู้มีความสามารถของตระกูลหลี่ในเมืองหางหยาง ได้ไปฝึกและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ดินแดนซื่อหลาง และได้ต้นหญ้าวิญญาณแห่งสวรรค์มา
แล้วหญ้าวิญญาณแห่งสวรรค์ต้นนั้นล่ะ เย่เหวยทำยังเสียไม่ได้
หญ้าวิญญาณแห่งสวรรค์ต้นนั้น ตระกูลหลี่ได้ขายให้กับปรมาจารย์อัคราเซียนที่ลึกลับท่านหนึ่ง ราคาสูงมากที่1,800,000 ตำลึง ปรมาจารย์อัคราเซียนท่านนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอยู่ที่ไหน
หลินจือเหยียนขมวดคิ้ว มองเย่เหวยและพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง เย่เหวยพยักหน้าอย่างครุ่นคิด คงเป็นไปไม่ได้ที่จะได้หญ้าวิญญาณแห่งสวรรค์ต้นนั้นมา ปรมาจารย์อัครเซียนท่านนั้นจ่ายไปในราคาที่สูงมาก จากสถานการณ์นี้คงจะซื้อต่อไม่ไหวแน่ อีกทั้งยังไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นใครมาจากที่ไหนกัน ไม่มีทางหาเจอ ถ้าอย่างนั้นคง ข้าจะไปหุบเขาเซอู เย่เหวยค่อยๆถอนลมหายใจ มองตรงไปที่หลินจือเหยียน น้ำเสียงมีความเด็ดเดี่ยวพูดอย่างเคร่งขรึม หญ้าวิญญาณแห่งสวรรค์เป็นความหวังเดียวที่จะทำให้เย่ชงฟื้นขึ้นมา เพื่อให้ได้หญ้าวิญญาณแห่งสวรรค์มา ต่อให้จะต้องบุกน้ำลุยไฟ เย่เหวยก็ไม่หวาดหวั่น
ข้าเตรียมรถสัตว์อสูรไว้แล้ว
ดูเหมือนหลินจือเหยียนจะพอคาดเดาการตัดสินใจของเย่เหวยได้ ดวงตาทั้งงดงามพร้อมรอยยิ้มบางๆพี่หลินจือเหยียน พี่ไม่ต้องไป เย่เหวยมองหลินจือเหยียนที่ยิ้มแย้มอย่างอ่อนหวาน จึงค่อยๆขมวดคิ้ว ส่ายหัวด้วยท่าทีแน่วแน่ ในเมื่อเป็นเรื่องของเขาก็ไม่ควรที่จะให้หลินจือเหยียนมาลำบากด้วย ตัวเองทำเพื่อท่านพี่เย่ชง แต่หลินจือเหยียนก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเย่ชง และจะให้หลินจือเหยียนไปเจออันตรายได้อย่างไร
หากข้าไม่ไป เจ้าก็คงหาหุบเขาแซ่อูไม่เจอ
หลินจือเหยียนยิ้มแล้วมองไปที่เย่เหวย บนแก้มแดงระเรื่อ
ถือว่าเป็นการตอบแทนที่เจ้าช่วยข้า
เย่เหวยอึ้งไปชั่วครู่ ในหัวอดไม่ได้ที่จะคิดถึงภาพในวันนั้น เขาไม่อาจคาดเดาท่าทีของหลินจือเหยียนว่า จะคิดกับเขายังไงกันแน่ จิตใจของสตรียากแท้อย่างถึงจริงๆ เขาจึงพยักหน้าอย่างงงๆก็ได้
เตรียมตัวมากับข้า
หลินจือเหยียนยิ้มน้อย พาเย่เหวยออกมาจากเรือนพร้อมกับนาง นั่งรถสัตว์อสูรไป ช้างตัวใหญ่งายาวแงนหน้าขึ้นและส่งเสียงร้อง แล้วลากรถวิ่งออกไป เมืองหางหยาน เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองชิงเย่ จำนวนพื้นที่กว้างใหญ่กว่าเมืองชิงเย่มาก และเจริญกว่ามาก ทางเหนือของเมืองหานหยาง แดนซื่อหลัง ชายแดนของหุบเขาเซอู บนภูเขามีหมอกสีแดงกระจายอยู่รอบราวกับเกลียวคลื่นที่พัดมา แล้วเปลี่ยนรูปร่างนับครั้งไม่ถ้วน เฉกเช่นรูปร่างของสัตว์ร้าย ได้กลิ่นของเลือดที่โชยมาแต่ไกล ลึกเข้าไปในซื่อหลัง มีหุบเขาเซอูที่ลึกลับยากจะหยั่งถึง รถสัตว์อสูรค่อยๆจอด ทั้งสองคนต่างลงมาจากรถสัตว์อสูร สองคนนี้คือเย่เหวยและหลินจือเหยียน เพื่อจะไม่เป็นที่เอิกเกริก พวกเขาจึงไม่นั่งราชรถมา เย่เหวยเงยหน้ามองไปไกลๆ เห็นกระโจมที่ตั้งอยู่บนผืนดินราบเรียบไกลโพ้น จึงเพ่งสายตาดู เสียงผู้คนจ๊อกแจ๊กโจแจทำกิจกรรมกันอยู่ คนเหล่านี้เตรียมตัวที่จะเข้าไปในหุบเขาเซอูหรือ
หุบเขาเซอูเป็นสถานที่ลึกลับมาก ได้ยินมาว่า เคยเป็นสถานที่ที่ผู้แข็งแกร่งท่านหนึ่งมาฝึกฝน ในนั้นล้วนมีสมบัติ แต่กลับมีข้อห้ามที่ลึกลับ คนที่มีการพัฒนายิ่งแก่กล้าเท่าไหร่ ความกดดันที่จะได้รับก็สูงขึ้นไปด้วย ผู้ฝึกตนกับจอมยุทธเหมาะสมที่สุดที่จะเข้าไป
หลินจือเหยียนพูด ในมือของนางมีม้วนกระดาษแผ่นหนึ่ง บนกระดาษวาดแผนที่เอาไว้ ชายแดนของหุบเขาเซอู มีกองกำลังที่มารวมตัวกันมากกว่า100กลุ่ม แถมจำนวนคนยังเพิ่มขึ้นไม่หยุด พวกเขากำลังเตรียมตัวเข้าไปในหุบเขาเซอู สามตระกูลใหญ่แห่งเมืองหานหยาง กลุ่มกองกำลังของเมืองชิงเย่ และที่มาจากเมืองอื่นๆ คนเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นจอมยุทธ หากผู้แข็งแกร่งอี้หยวนย่างก้าวเข้ามาในหมู่บ้านเซอู ก็จะได้รับความกดดันที่หนักอึ้ง ดังนั้นพวกเขาจึงไม่มาที่นี่ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เหล่าหมอกสีเลือดลดน้อยลงมาก ในตอนนั้นถือเป็นโอกาสอันดีที่จะเข้าไปในหุบเขาเซอู มีผู้คนจำนวนไม่น้อยเจอทรัพย์สินมีค่า หลังจากที่กลับมาก็กลายเป็นคนร่ำรวย และมีบางคนที่ต้องติดอยู่ข้างในตลอดกาล หลินเจียเหยียนปรากฏใบหน้าที่เลอชมของนาง ดึงดูดสายตาของผู้คนที่อยู่รอบๆ พวกเขาเหล่านี้ต่างใช้ชีวิตต่างบ้านต่างเมือง พบเจอสาวงามมาไม่น้อย แต่สตรีที่ท่าทางสง่างาม และสวยเด่นอย่างหลินจือเหยียนนั้น แทบจะไม่เคยเจอ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีสายตาที่ไม่เป็นมิตร แต่ก็ไม่เข้ามาหาเรื่อง สตรีท่าทางสูงส่งอย่างหลินจือเหยียน ทั้งยังนั่งรถสัตว์อสูรมายังสถานที่อย่างหุบเขาเซ่อู่ สถานะคงจะไม่ธรรมดา สายตาของพวกเขามองเป็นที่เย่เหวย เป็นสายตาแห่งความริษยา พวกเขาคิดว่าหลินจือเหยียนเป็นคนรักของเย่เหวย คนเยอะมาก เมื่อเห็นกระโจมเหล่านั้น เย่เหวยจึงพึมพำกับตัวเอง และถอนหายใจอย่างเสียไม่ได้ ในใจกังวลเล็กน้อย คนเหล่านี้ล้วนมาตามหาสิ่งล้ำค่า หากค้นพบหญ้าวิญญาณแห่งสวรรค์ คนเหล่านี้จะต้องต่อสู้แย่งชิงแน่ แต่ไม่ว่าจะอย่างไร ข้าจะต้องช่วยท่านพี่เย่ชง ตามหาหญ้าวิญญาณแห่งสวรรค์ให้จงได้ เย่เหวยกำหมัด คิดอย่างแน่วแน่